แมวเหมียวใครเอ่ย บุญสม บุญชอบบุญทองโอ้ วิ่งขึ้นต้นไม้กันแล้ว เล่นขึ้นต้นไม้กันแล้วโอ้ยเล่นกันสนุกจังเลยเหรอ บุญชอบขึ้นต้นไม้บนนู้นเลยโอ้ ขึ้นไปเลยนู่นสุดยอดเลยครับ ขึ้นไปสุดยอดเลยครับ <laughs> อ่าไก่ๆก็มีไก่ไก่ ไก่ๆทั้งหลายมาเล่นกันตรงนี้เหรอ อ่า <laughs> ขึ้นไปเล่นบนนั้นกันแล้วเจ้าแมวทั้งหลาย เอาไก่ไก่ ทางนี้อีกใครนี่ใครอีกใครอีกใครเนี่ยโอ้ นี่น้องสาวหล่อ สาวหล่อก็ขึ้นเหมือนกันครับ เราก็ขึ้นเหมือนกัน แมวเหมียวมาเล่นกันอยู่ในสวนหลังวัดสุขสันต์สบายใจ เล่นตรงนี้ปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วงครับปลอดภัยหายห่วง อันนี้ใครเออเจนวรัตน์ก็มา เจนวรัตน์ แต่งตัวมาถึงก็รอแต่งสาวอันนี้สมบุญ สมบุญอยู่ตรงนี้บุทองเล็ก ทองเล็กก็มาเขาเล่นตรงนี้ด้วยกันเนาะ อ่าเล่นด้วยกันสุขสันต์สบายใจอ่า ครับ ทั้งเหมียวทั้งไก่อยู่ร่วมกันเต็ม วัดแล้ว ทั้งเหมียวทั้งแมวอ่าไก่ชน เอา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  ครับก็ขอนำภาพความ สุข ของน้องๆเหมียวน้องๆไก่ อยู่ร่วมกันในวัดโป่งชัย อยู่กับธรรมชาติแสนดีที่วัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอความสุขทั้งหลาย ที่ทุกท่านปรารถนาจง สำเร็จสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ